กำลังทำการเปลี่ยนชุดบุญรอดอยู่นะคะ เพราะว่าชุดเขาใส่ไม่ได้ เขาก็นอนหลับสบายเลย บุญรอดสบายจังเลย กำลังทำการเปลี่ยนชุดให้เขาหลับอยู่ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ อัปเดตบุญรอดให้กับ FC ทุกคน บุญรอดขอบคุณ FC ด้วยลูก ขอบพระคุณ FC ทุกๆคน ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ธุรกิจการงานการเงินเจริญรุ่งเรือง บอกสิคะบุญรอด ขอบคุณค่ะ จ้า สาธุ บอกสิพี่บุญรอดบอกขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะที่ช่วยพี่บุญรอด บอกสิลูก แม่รักหนูนะ แม่จะเลี้ยงหนูให้ดีๆนะทีนี้นะลูกนะ เนาะ เราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้แหละเนาะ มีลูกถึง 7 ตัวเลย คนมันเก่ง คนมันสวยนี่ พี่บุญรอดของแม่สวย เก่งด้วยต่างหาก ชู้ชู้ พี่บุญรอดสู้ๆ พี่บุญรอดของแม่สวย สวยที่สุดในโลก เนาะ เด็กๆกำลังนอนนะคะ เด็กๆกำลังนอน มีความสุข จะป้อนอีกทีหนึ่ง ตอนนี้กี่โมงอะ อีก 2 ชั่วโมงจากนี้นะคะ ก็จะป้อนเขาอีกทีหนึ่ง เพิ่งป้อนเสร็จให้เขานอนไปก่อน แม่ก็นอน ลูกก็นอนตอนนี้ บุญรอดขอบคุณพี่ๆทุกคน FC ที่ช่วยบุญรอด บุญรอดขอบคุณ บุญรอดขอบคุณ